บ้านเราค่ะ
กลับบ้านเรานะจ๊ะ
กลับบ้านเรานะคะ มาเที่ยวจริงๆมาดูมาถ่ายรูปแล้วก็กลับเพราะว่าไม่ได้เที่ยวฝนตกนะคะ
ไม่ได้เปิดเหรอไม่หมอกเยอะ
สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็ถือว่าอย่างน้อยก็ได้ถ่ายรูปอยู่จ้ะ
มาได้ถ่ายรูปจริงๆค่ะ เพราะว่าฝนตกนะคะบรรยากาศพี่น้องฝนตกหมอกกระหลายคือเก่ามาเมื่อวานดีใจหมอกแต่ว่าหมอกกับหมอกอีหลีหมอกแบบว่าเห็นหุ่งเห็นเฮี้ยง
เพราะคุณแม่หมอก
คนว่าคนแม่หมอก หมอกเยอะมากนะคะก็คือแบบ อยากเห็นแบบเป็นทะเลหมอกเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนอ่ะพี่น้องก็บ่ได้เห็นเพราะว่า มันฝนตกนะคะ
เฮาได้เห็นอยู่
ฉันเอาไปเนี่ย
แต่ว่าถ้าเป็นอีมาคือสิบ่ได้เห็นดอกเพราะมันค่านอน
มานอน
มานอนบ่ได้มาเที่ยว
อุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะทำไมสวยจัง อินดี้คาเฟ่
ดีคาเฟ่ ฝนตก
ผาศิลาภูทับเบิก
ปลูกดอกไม้หยังกับงามดอกพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่นะฝนตกหลักอากาศหนาวปลูกอะไรก็สวยหมดนะคะ
มันชุ่มชื้น
อ่อนซ่อนสะอ่อนเพิ่นอยู่สะอ่อนธรรมชาติเพิ่นอยู่ เพิ่นเฮ็ดดีอยู่ อยู่ดีอยู่
อ๋อคือแอบคักแอบไปแย่
มาก ถ้ามีเงินก็สิมาแบบว่าอยากมาซื้อผู้วิลลาไว้จักหลังอยู่ดอกคันมีเงิน แต่ตอนนี้บ่มีเงิน หาซะก่อน อุ้ยซื้อที่ดินนี่ก็แพงคักหลายเนาะ
โอ้ยซื้อไม่ได้
ซื้อไม่ได้ใช่ไหมเพราะมันเป็นน่าจะเป็นที่หลวงที่จับจองเนาะ
นะ หัวแม่เปียกเด้อ
เจ้าก็อย่าเปิดติล่ะ
ว่าแม่ หัวมาตั้งแต่ ว่าเปิดว่าอยากชมธรรมชาติเนาะมา
ฝนตกบันไดมันก็อยากชมธรรมชาติเนาะ
มันไม่ได้ตก
สมลูกมึงดา
แล้วมึงตอนว่าหัวเปียกหมดยอดหัวตี
คุณอะคนเริ่มทยอยลงทยอยลงที่คนเช็คเอา
เนี่ยก็จะกลับกลับที่กันลาเอาเฮาเฮากันยังกลับ
โอ้ my อุ้ยแม่พี่โนมีหมองไหนจอดทะลุกับจอดเด้อลงไปข้างล่าง
โอ้ยใครสิไปทายฝนตก
อุ้ยแม่นั่นไงคาเฟ่นั่น
ไม่ข้างล่างน่ะตรงที่มันไม่ตกมันน่าจะมีอยู่จริงๆแต่ถ้าฝนตกมันไม่สู้
สวยจั ง
อีหลาญาติอีหลามืนมาเป็นอย่างดอก
สวยมากคาเฟ่ก็สวยแม
กลับบ้านกันนะคะพี่น้องค่ะ
่
อันเนี้ย
เพราะว่าอะไรนี่ไงตลาดตรงนึง
ตรงที่เรา ตรงที่เราพูดไว้ว่าเราจะมาถ่ายรูปเนี่ยมาเด่นถ่ายเลยจะถ่ายไปก็บ่เห็นหยังดอกเห็นขาวขาว
แต่ว่าหลวงนะ อุ้ยเราไม่ได้ถ่ายตรงพิชิตโค้งอันนี้เลยเนาะ
เห็นตาขาวขาวบางบอกแน่แหละพี่น้อง
เกียร์ต่ำเลยด้วยเนี่ย
ค่อยๆไปเด้
อย่าตอมค่อยๆไปเด้
อ
เกียร์ต่ำแล้วจ้า
อเดินทางปลอดภัยเด้อโนซีเอ้ย
เกียร์สองจ้าพ่อบอก
ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะเราจะมุ่งหน้ากันต่อไปที่ พัทยานะคะใส่ชุดว่ายน้ำที่พัทยาต่อนะคะ
ครับ
ต่อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดูห้าร้อยกว่าท่านจ้า ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครอยากซื้อกลุ่มปิดดูกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ คลิกลิงก์ด้านล่างเลยจ้าทุกคน คลิกลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ
พอดีเลยอะไร
สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดู โอ้สองพันกว่าแล้ว ขึ้นเร็วมาก สวัสดีคนดูสองพันกว่าท่านจ้า <laughs> ถ้าหนู ถ้าหนูเข้าไปก็คือเรียกรถ refer มาเลยค่ะ อ๋อสวัสดีคนดูสามพันกว่าท่านนะคะ คนดูเยอะมากสามพันสี่แล้ว อ่า คลิกลิงก์ด้านล่างเลยนะคะทุกคน ถ้าจะเข้ากลุ่มปิดคืนนี้นะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะไลฟ์ในกลุ่มปิดนะคะ ทุกคนจะเป็นกิจกรรมอ่าของเราที่จะเล่นในวันนี้นะคะ ใครอยากเข้ากลุ่มดูความสนุกดูความมันความฮารีบคลิกลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดู สามพันห้าร้อย ท่านจ้า น้องนาริตาน้องโตเกียวก็มานะคะ น้องนาริตาอยู่ทีมสีดำกับปับปีนะคะ น้องโตเกียวอยู่ทีมสีขาวกับอ่าแม่แพรวจ้า ใครอยากดูความมันความฮานะคะ แม่โอก็มาค่ะ สวัสดีคนดู สามพันห้าร้อย ท่านจ้า ปัดคนเขาเร็วแห้ง
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับทางกองไหนดี
ไม่เอากล้องหลังนั่นแหละ
เอาไปทางกองทางไหนเนี่ย
โอ้ยจะเป็นอยากเบาก็เบซี่เนาะ
สวัสดีพี่น้องครับผมสวัสดี เอฟ ซีแสงทอง
สามสามพันอันสามพันหก
ไปดูว่าวันนี้ใครจะคิด
อุ้ยเสื้อผ้าขึ้นหลายเลยอยู่นี่เขาก็ไม่ได้ขึ้นมาพี่ โอ้ เนี่ย ไม่ได้ขึ้นมาตรงนี้ พลาดแล้วเรา พลาดแล้วเรา นี่นะคะ สมาชิกของเราในวันนี้นะคะ เดี๋ยวนี่รุยแล้วก็กับนุชซี่กับฮอสซี่กับ ทีมงานน้องตัวเล็กแล้วก็น้องมาก็จะตามกำลังจะตามมานะคะ มาคนเมืองหลายแล้วสามพันหกแล้ว คนดูเยอะมาก <laughs>
เน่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 
แมท
เอาไหนพ่อไหนพ่อไหนพ่อ
แมทตรงนี้มีคู่รักด้วยเหรอป้าแอน
เอาไหนพ่อก่อนไหนพ่อก่อนไหน
ไปแอนอันนี้อันนี้ไลฟ์สดนะโสดจริงไหมโสดจริงไหมโสดจริงไหม แน่ไม่ได้ละอุ๊ยขนาดดูตรงนี้อุ๊ยขนาดดูแค่นี้ก็น่ากลัวแล้วอุ๊ยขนาดแค่นี้ก็น่ากลัวแล้วนี่ ถ้าเข้าไปก็คือหัวใจวายเลยนะคะ อุ๊ยพี่น้องเมืองขนาดหน้าตาซ้ำนี่คืออยู่ข้างนอกยังซ้ำนี่ข้างในสิซ้ำไหนนี่นี่นะคะเรามาถึงบ้านผีสิงแล้วนะคะทุกคนแต่ถ้าในกลุ่มปิดเราจะไลฟ์ในกลุ่มปิดนะคะตอนทำกิจกรรมไลฟ์ในกลุ่มปิดนะคะถ้าใครอยากดูก็
ร้อยสี่สิบเก้าตอนเย็นมีพกซอง
ร้อยสี่สิบเก้าบาทตอนเย็นมีพกซองนะคะทุกคน กิจกรรมของเราจะไลฟ์ในกลุ่มปิดนะคะรีบคลิกลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วเลยจ้าอุ้ยน่ากลัวมากอุ้ยแบบเป็นตาย่านเด้ออุ้ยแบบเป็นตาย่านเด้อพี่น้องเมืองขนาดเขาขนาดขนาดข้างนอกยังน่ากลัวขนาดนี้ข้างในจะขนาดไหนอ่ะ
ระวังไอ้ครับไอ้ครับอันนี้ผู้ใดเป็นย่านว่ากัน
ประโยชน์
ไม่ไอ้
ประโยชน์ประโยชน์หลอกดูกลัวผีป้าพี่น้องคอยเราผู้นึงสิบอกเขาไปขั้นคอยคอยไปเออรถรีเฟอร์มาไปทั้งนอกรถสวัสดีคนดู สามพันแปดร้อย ท่านนะคะมีบัตรฟรีไหมคะตอนนี้ยังไม่มีบัตรฟรีค่ะพ่อสวีทจังค่ะพ่อกับแม่ก็มานะคะอุ้ย
นี่เดี๋ยวรูปนี้ไปเดี๋ยวรูปนี้ไปหลอกคืน
อุ้ย
พง
จะขนาดซ้ำนี่ก็เป็นตาย่านแล้วว่าคือไปทางไหนจะมาหัวใจไหวบ่คุณพ่อคุณแม่น่ารักมีบัตรฟรีไหมคะอยากดูขอหน่อยจ้าบัตรฟรีตอนนี้เราน่าจะยังไม่มีเนาะแต่ว่าถ้าใครอยากซื้อบัตรจองตั๋วคลิกลิงก์ด้านล่างเลยนะคะกิจกรรมของเราจะเริ่มอีกสักครู่แล้วนะคะรีบซื้อบัตรจองตั๋วอ่ากิจกรรมของเราจะไลฟ์ในกลุ่มปิดแล้วก็ตอนเย็นก็จะมีโฟกซองนะคะรีบซื้อบัตรเลยค่ะนี่นะคะบอสบอสของเราก็กำลังจะอ่า
เขาแนบหนาหนูหนูมองมาก
อะไรลูกอะไรขายบัตรหน่อยเร็วๆขายบัตรขายบัตรขายบัตรเร็วๆขายบัตรก่อน
สวัสดีค่ะฝากซื้อบัตรจองตั๋วด้วยนะคะ
ตอนเย็นเรามีอะไรแม่ก็ไม่เข้านะคะสีห้าคุณไม่ต้องคนหยานผีเขาจะว่าแพ้วะลูกสีขาวคุณไม่ต้องคนหยานผีอะไรยังไงจะว่าแพ้วะดิ อุ้ยแต่ขนาดเรายางมาทั้งหลังแม่มาแม่ยังหยาดล่ะก็ย้อนจะไปอยู่เนี่ยหัน พี่น้อง ทีมสีขาวมีแต่คนหยานผีแห่งในศิษนะ น้องโตเกียวไปด้วยไหมมาค่ะน้องน้องโตเกียวอยู่ทีมสีขาวกับแม่แพรวนะคะน้องนาริตะอยู่ทีมสีดำกับป่าปีนะคะเรามีทีมสีขาวกับสีดำค่ะ What <laughs> บอดบอดสีขาวก็ไม่ต้องการหยานผีเด้อ อันอยู่ข้างล่าง สู้เขาได้ลูกเขาสิแพ้ไปได้เด้ เขาสิแพ้ไปได้เด้ลูก อยู่ที่เขามีแต่คนยานผี เอาอันศิลดาเขา สนุกแน่ซื้อรีบเลยพี่น้องฝ่าซื้อตั๋วเลยจังไรเขาสิไลในกลุ่มปิดเด้ กิจกรรมเราจะเล่นในกลุ่มปิดนะคะถ้าใครอยากดูความมันความฮาคลิกลิงก์ด้านล่างแล้วก็ซื้อบัตรจองตั๋วเลยค่ะ <laughs> บ่เขาเลย บ่ได้เด้อลูกเขาสิยอมแพ้เขาบ่ได้เด้ <laughs> มันว่าเป็นตาญาณนักลูกสู้เขาสู้เขา เออ บาย บายบาย ว้าย อุ้ยอุ้ยอุ้ยก็ไม่ได้ยาน ว้าย อุ้ยก็ไม่ได้ยานเลยอ่ะ บอกกับว่าไปแล้ว
บางคนถามว่าการการแข่งขันกติกาเป็นยังไงนะครับ
ว้าย
เขาผ่านหนูแน่
พี่บอย
ถ้ามันจะหลอกเรา
สู้เขานะสีเราสู้เขา
ก่อนได้ไหมถ้ามันจะหลอกเราหลอกมันก่อนได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย
การแข่งขันเราเราจะจับเวลาว่าทีมสีขาวสีดำเนี่ยใครเข้านานสุดชนะหมายถึงว่าจับเวลาตั้งแต่เข้าใครใครทำเวลาอยู่ข้างในที่นานที่สุดคนนั้นชนะ
ใครไม่วิ่งออกมาก่อนใช่ไหม ถ้างั้นเราก็ต้องเอาคนไม่กลัวผีนะคะบอส
ใช่
ไม่แพ้ไม่แพ้ไม่เคยกลัวผีอยู่แล้ว
เพราะว่าทีม อ๋อทีมทีมนี้เขาเอาแต่คนไม่กลัวผีอะบอส ถ้าถ้างั้นต้อง ไม่ถ้างั้นต้องเอาคนกลัวผีเข้าด้วย เนี่ย บ้างเนี่ยค่ะอันนี้เป็นตาญาติก็ผีอีก อุ้ยพี่ บอดบางทีเขาเจ้าแน่ไม่ได้คนบยานผี มิแต่ทีมทีมนี่มิแต่ผียาน นี่มิแต่ผียานเบิด
คือตอนเนี้ยบ้านผีสิงมันมีสองหลังถูกไหมถ้าเกมแรกสมมตินะสีขาวแพ้สีขาวต้องมาชนะบ้านผีสิงอันนี้ เพราะว่ามันมีสอง
ใส่ผีอยู่ใส่นั่นสิไปนัดกับเรา
แล้วชนะคือดูแบบไหนชนะคือดูจับเวลา ใครอยู่ที่ไหนนะชนะ ใครออกมาเร็วสุดก็คือแพ้
ทีมไหนวิ่งออกมาก่อนทีมนั้นแพ้ โอเค
สามหมื่น
เดี๋ยวเราเอาอย่างนี้ทีมสีดำเรา ลูกแบวหัวแบบหนึ่ง
เบิร์ด เบิร์ด คือขิงแท้คือขิงแท้คือขิงแท้
แล้วทุกคนเราจะไม่ถ่ายเราจะให้ทุกคนฟังเสียง
ชนะแล้ว สามหมื่นเลย
เพื่อความสุภาพบุรุษพี่หมีทำเพื่อแน่เข้าทีละทีม ไม่ทีละทีละทีมทีละทีมไม่เขาเขาจับเวลาไง
อ๋อจับเวลาเข้าทีละทีม
ทีละทีม
เลือกก่อนเลือกก่อนว่าทีมไหนจะเข้าก่อน
จับเวลาว่าใครอยู่นานสุดเหรอ ใช่ไหม อย่ายิงยาวปากกระเป๋ายิง
หัวหน้าทีมเป่ายิงฉุบครับ
ตอนนี้เรากำลังเป่ายิงฉุบกัน
ต้าไม่กลัวสุด ใครเข้าก่อน
ที่นั่นบวชไม่ไม่จะเบิ่งไม่กับไปที่ตา
เขา นี่พี่บอยกับอันนี้ต้องเข้า นี่ บอยไหตาครับไหตาครับพี่บอยเขาด้วย โทรศัพท์มาเครื่องนึง ตากับพี่บอยต้องเขาสองคนยังกินได้ เพราะฉะนั้นเขาสิแพ้เขา ทีมนี้เขากำลังวางแผนกันนะคะทุกคน ทุกคนทีมสีดำกำลังวางแผนแล้ว สวัสดีคนดู สามพันแปดร้อย ท่านจ้า ถ้าใครอยากดูรีบเข้ากลุ่มปิดนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะตัดเข้ากลุ่มปิดแล้วคุณพ่อคุณแม่น่ารักสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่แพรวพระเอกสวัสดีค่ะ ก็จริงจังเห็นนะสีดำนะ สีดำก็จริงจังเห็นนะ
ทหารอยู่
ต่อแต่ เบยเบิ่งหน้าเบิ่งหน้า
แมน
เข้าอยู่แล้วทีมนี้เอาคนนี้เข้าอยู่แล้ว โอ้ยอย่าหาเห็ดอย่าเห็ดไปด้วยเทียบอย่าเห็ดไปด้วยเทียบ <laughs> ตอนนี้นะคะทีมสีดำคือแบบว่ากลัวแพ้มากตอนนี้
จริงจังสู้ไล่กัน
จริงจังมากทีมสีดำเนี่ย จริงจังไรเด้อจริงจังไรเด้อจริงจังไรเด้อ จริงจังไรเด้อให้เกียรติสีขาวนะเด้อ พี่บอยก็ทำท่ากลัวเขาหน่อย ก็เดิน เดินไปทุกจุดเลย เอ้าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาเดินไปไหม เออมันก็นานใช่ไหมล่ะ มันต้องมีทีมสตาฟเข้าไปด้วยไหมไม่ได้ใครจะเข้าไปล่ะไม่มีใครเข้า <laughs> มันก็ไม่ได้อีกพี่บอย คือเป็นไห้เถอะเนาะคือเป็นไห้เถอะเนาะทีมสีดำเนาะ
เราจะนับยังไงซันวางแผน
เราจะทำยังไง
เราจะนับคนสุดท้ายใช่ไหม
มันต้องไปทุกจุดด้วยนะ
เราถึงจะครบเวลา
ตอนออกอ่ะอันนี้พูดเลยนะตอนสุดท้ายสี่ สี่วิ่งตามเพราะฉะนั้น